สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะอ่าวันนี้นะครับก็นะครับมีวัตถุมงคลนะครับของอ่าหลวงปู่บุญมานะครับนะก็อัปเดตตอนนี้เป็นตอนที่สามนะครับตอนนี้ครับงานเป็นงานแบบไม่เรียบกรอบกันบ้างนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็สามารถจับคู่ได้นะครับนะฮะคู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีสองกษัตริย์อยู่สองรายการนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเรามารับชมไปพร้อมกันพี่ชายนะฮะถูกใจองค์ไหนนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับนะ วันนี้กับนะฮะกับพระนะฮะหลวงปู่บุญมานะครับ พระพุทธเจ้าสิบชาตินะครับปาฏิหาริย์เหนือดวงครับนะครับ รุ่นนี้นะครับเสกนะฮะแท้ทันนะปู่นะครับนะ เดี๋ยววันนี้ครับเริ่มจากรายการแรกกันเลยนะครับ นะครับเราเราเริ่มจากรายการแรกครับเป็นเนื้อทองเหลืองขัดเงาครับนะฮะคุยพื้นนะครับ สวยมากนะองค์นี้นะพี่นะ นี่ครับเลขค้นเบอร์เลขแปดสิบหกนะครับรายการแรกนะครับจะสร้างเพียงแค่ยี่สิบห้าเหรียญเท่านั้นนะครับนะนี่ฮะสองร้อยบาทนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดรับสองคู่ขึ้นไปผมคิดเพียงแค่หกร้อยนะครับนะฮะ ถ้าพี่ๆนะฮะรับห้าเหรียญนะครับถ้ารับห้าเหรียญอ่าอ่าถ้ารับ หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวผมคิดให้นะครับ สักครู่นะพี่นะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับนะจะรับ หนึ่งพัน บาทนะครับนะผมให้เจ็ดเหรียญเลยนะครับเพื่อพิเศษให้พี่ๆนะครับนะสำหรับที่พี่นะฮะจะรับนะฮะทั้งหมดเจ็ดองค์เลือกมาได้เลยนะครับอย่างนี้นะฮะแจ้งมาได้พี่นะครับผมให้เลยเจ็ดองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการนี้ครับรายการที่สองครับเลข code number หมายเลขแปดสิบเก้ารายการนี้ครับเนี่ยฮะสองร้อยบาทเท่ากันพี่นะ สวยๆเลยนะครับนะจับคู่สามร้อยห้าสิบอยู่สองคู่นะคิดเพียงแค่หกร้อย นะครับแต่ถ้ารับ หนึ่งพัน บาทผมให้เจ็ดองค์นะฮะ นี่ฮะรับ หนึ่งพัน บาทให้เจ็ดองค์รายการต่อไปครับรายการที่สามเลข code number แปดสิบห้า นี่ฮะรายการที่รายการที่สามครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่สามนะครับ เท่ากันนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สี่ครับนะยังอยู่ที่เนื้อทองเหลืองขัดเงานะครับนี่ฮะ รายการนี้ก็เป็นลงยาสีฟ้าครับสวยๆคุยพื้นนะฮะแต่น้องขออนุญาตนะครับ นะฮะดูเลข code number นะฮะองค์นี้นะ องค์นี้จะเป็นเลข code number หมายเลขสามสิบสี่นะครับนะเลข code number สามสิบสี่ครับลงยาฟ้าครับ นี่ฮะราคาเท่ากันพี่นะสองร้อยบาทนะครับจากผู้สามร้อยห้าสิบนะฮะต่อมาครับมาเป็นลงยาม่วงครับสีแห่งมหาอำนาจเสริมบารมีครับเลข code number หกสิบสามรวมได้เก้าครับสีม่วงนี่ฮะหน้าหลวงปู่คมๆเลยพี่นะนี่ฮะ ชัดๆกันเลยนะครับรายการนี้เป็นรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกนะขัดเงากันบ้างนะครับขัดเงาเนื้อทองเหลืองเหมือนเดิมครับเป็นสีเขียวนะครับเหนียวซับ เลข code number ยี่สิบเก้านะครับ นี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับสีฟ้านี่ครับลงยาสีฟ้าเลข code number สามสิบแปดครับสีฟ้าครับนี่เลข code number สามสิบแปดนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่แปดครับรายการที่แปดสีเหลืองอ่าสีแดงครับเลข code number สามศูนย์ฮะเลข code number สามศูนย์นะครับรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะ เนื้อทองเหลืองเหลือแค่นี้ครับเหลือแปดองค์แปดรายการสุดท้ายแล้วนะครับนะสำหรับเนื้อทองเหลืองขัดเงานะครับ ต่อมาครับนะขอเป็นสองกษัตริย์ขั้นที่หนึ่งครับสองกษัตริย์ขั้นที่หนึ่งนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับรายการสองกษัตริย์นะครับเลข code number เลขสามสิบหกนะครับเป็นเนื้อสองกษัตริย์ สองเค นะครับลายเสือลงยาจีวรครับนี่ฮะสองกษัตริย์นะครับรายการนี้เป็นรายการที่เก้า สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบเลข code number หมายเลขสองศูนย์ฮะ รายการที่สิบเลข code number หมายเลขสองศูนย์นะครับนี่ฮะรายการนี้รายการที่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดเลข code number หมายเลขตองห้าครับสิบเอ็ดเลข code number หมายเลขตองห้านะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่ฮะ นะครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปครับรายการที่สิบสอง สิบสองก็เนื้อรวมพิเศษครับนะเลข code number ตองสามครับเท่ากันพี่สองร้อยบาทเท่ากันนะนี่ฮะเลือกกันได้เลยนะครับนะรายการนี้นะครับ รายการที่สิบสองนะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบสามครับสิบสามเนื้อโถหูผิวลุ้งที่สวยพี่คุยพื้นยาฟ้าครับเลข code number สิบสี่ผิวลุ้งที่สวยเลยนะครับรายการนี้ลงยาฟ้านะครับรายการที่สิบสามนะครับนะสองร้อยบาทนะฮะจับคู่สามร้อยห้าสิบนะครับสองคู่ขึ้นไปหกร้อยรับเจ็ดองค์ผมให้ หนึ่งพัน บาทพอฮะนี่ฮะรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ครับเนื้อมหาชนวนต่อโค้ดพิเศษเลข code number หมายเลขสองรองแม่ทัพครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนฮะ รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้าครับรายการนี้ลงยาเขียวเหนียวซับฮะเลข code number นะครับนะเดี๋ยวผมดูเลข code number ก่อนนะ เลข code number นะครับองค์นี้เลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดฮะลงยาเขียวเหนียวซับครับรายการที่สิบห้า ต่อมาครับรายการที่สิบหกครับสิบหกนะครับลงยานะครับสีแสดครับเลข code number หมายเลขเจ็ดนะฮะนี่ลงยาจีวรครับสีแสดสีขายออกส้มนะรายการนี้รายการที่สิบ หกนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้ตองสามครับสิบเจ็ดเลข code number ตองสามครับนี่ ลงยาแดงครับนี่ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดเลข code number สิบสี่ครับผิวรุ้งรุ้งต่อโค้ดพิเศษฮะ นี่ครับรายการที่สิบแปดลงยาสีม่วงสีมหาอำนาจครับ นะครับนะสองร้อยบาทนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเก้าครับสิบเก้าเลข code number ยี่สิบหกรวมกันที่แปดเลขรวยครับ นะครับรวมกันที่แปดเลขรวยครับรายการที่สิบเก้า ต่อมาครับพี่ชายรายการการยี่สิบครับรายการยี่สิบเลข code number สามศูนย์ฮะรายการยี่สิบเลข code number สามศูนย์ครับเนี่ยฮะ ว้าวสวยๆเลยนะองค์นี้คมๆนะ ต่อมาครับที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดรายการที่เลข code number ยี่สิบหกดูหลังฮะหลังสีแมงทับเลยพี่ปีกแมงทับเลยนะรวมมาที่แปดด้วยพี่เลขนี้นะครับนี่ฮะหน้าปู่คมๆฮะ นะครับรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองลงยาม่วงสีแห่งมหาอำนาจครับเลข code number สิบสองครับ นี่ฮะรายการยี่สิบสองนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามเลข code number หมายเลขสามครับยี่สิบสามเลข code number หมายเลขสามฮะ รายการยี่สิบสี่เลข code number ตองแปดครับยี่สิบสี่เลข code number ตองแปดครับโอ้ย นี่ฮะตองแปดนะร้องแปดผมขอสองร้อยยี่สิบนะแปดแปดแปดนะครับ รายการยี่สิบสี่นะครับตองแปดนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบห้าครับตองสองฮะยี่สิบห้าตองสองครับนี่ฮะ ว้าวนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบหกเลข code number หมายเลขสามหนึ่งฮะผิวฮะพี่ดูผิวฮะโอ้โห สวยๆผิวฮะ นะครับรายการที่ยี่สิบหกนะครับ ต่อมาการยี่สิบเจ็ดครับ ยี่สิบเจ็ดจงนาชมพูครับเลข code number สามสิบห้าครับยี่สิบเจ็ดนะครับลงจากชมพูนะฮะนี่ฮะสวยๆเลยนะฮะ ต่อมาการยี่สิบแปดรายการสุดท้ายครับยี่สิบแปดรายการท้ายเลข code number หมายเลขสองหนึ่งฮะลงยาสีม่วงฮะ นี่ฮะรายการยี่สิบแปดนะครับนะสัปดาห์นี้ครับมีพี่ยี่สิบแปดรายการนะครับเดี๋ยวลองเลือกดูนะพี่ๆนะถูกใจรายการไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ